พี่หมายังตัวน้อยๆอยู่เลยเข็มอ่ะ
ใช
อา <chuckles>
่ <laughs> ตัวขนาดเนี้ยได้สัก ได้ขวบก็ยังไม่รู้นะที่ผมจำครับคล้ายครับครับขาผมเนี่ยเป็น คนว่าไปซื้อนม
อือฮึ
กับเจ๊นี่แหละมากันสองคนกับเจ๊นี่จำได้แล้วนี่มา
อาๆ
แล้วเจ๊น่ะ เอานมอ่ะมาให้กระป๋องหนึ่ง อ้าวยะไปกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊ไปตรงนี้เดี๋ยวหนึ่ง
อืมๆ
แต่เจ๊ไป
เราก็ไม่รู้ไอ้มา
เจ๊ไปเลย <chuckles>
หันมาอีกทีเจ๊ไปไหนไม่รู้หากันน่ะหากันวุ่นเลยทีนี้
อ๋อ
ก็ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็ไม่รู้เรื่อง ก็เลยเดินกลับบ้านไงกลับตอนคืนน่ะแล้วมันมืดแล้วกลัวผีก็กลัวก็เดินกลับบ้าน เดินมาก็ มาบอกกับพ่อบอกกับแม่ว่าเจ๊หายไปไหนไม่รู้แล้วเขาก็ตามหากัน อันไหนคืนนั้นตามหากันทั้งคืนแล้วไม่เจอแล้วพ่อก็ไปตามอีก มาตามถึงศรีราชาเนี่ยเนาะ สมัยนั้นอะมาถึงศรีราชาตอนนั้น รถมันก็ไม่ค่อยมี นานๆมาคันหนึ่งเงี้ย อันเนี้ย
ใช่ไหมคุณยายกิมเฮียง คุณยายซื้อนมให้น้องแล้วหนีไปใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
เห็นไหมนี่เพิ่งจะนึกออกนี่เนี่ยเดินมากับเจ๊เขานี่แหละ
อืม
ดีเนาะดีใจดีใจได้กลับมาเจอ
ดีใจหลายๆเจ๊ที่ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> จ๊ะเอ๋
อ๋อน่ารักอ่ะ
แม้เวลาจะล่วงเลยมานานกว่า 58 ปี แต่ความเข้มข้นของสายเลือดก็ยังไม่เคยจางหาย วันนี้พูดคุยกันพอประมาณเพื่อนัดหมายวันที่พี่และน้องๆจะได้กอดกันให้หายคิดถึง การรอคอยที่ยาวนานกำลังจะสิ้นสุดลง และนาทีนั้นจะเป็นยังไงกลับมาติดตามช่วงหน้านะครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะพี่เนาะ
โอเคงั้นบ๊ายบายกันหน่อย
จ้าสวัสดีจ้าเจ๊
บ๊ายบายเจ๊สวัสดีจ้าขอให้เจ๊มีชีวิตอยู่
ให้เจ๊แข็งแรง
ครับ
แข็งแรงแข็งแรงทั้ง
จ้า
บ๊าย
สองท่านเลย
แข็งแรงเจ๊
บ๊าย
บาย
ต้องแข็งแรงนะ
บาย
<laughs>
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลง ร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า